เราคุยกันก็คือระยะยาว
อืม
ครับ แล้วก็ศิลปินผู้นี้ก็คือเป็นศิลปินฟรีแลนซ์และเป็นศิลปินที่ที่ผมกับท่านทนายเอที่คิดไว้ว่าเราจะทำค่ายเพลง
อืม
นะครับ เปรียบถึงน้องโซเฟียนี่ก็คือศิลปินเด็กนะครับ ศิลปินเด็ก มีผลงานเพลงจะมีผลงานเพลงเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในหมวดหมู่ของค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ สามารถรับงานทั่วไปก็ได้ เล่นละครอ่าเล่นละครเด็ก แบบว่าการแสดงต่างๆอ่าหรืองานต่างๆฟรีแลนซ์นะครับ จะแยกคนละคนละงานนะครับ มือได้ว่างอยากมาวงก็มานะครับ เหมือนผมเคยอธิบายว่าคืออยากได้ศิลปินหรือจะทำค่ายเพลงเพื่อเพื่อรองรับเกิดเอิญน้องเขาดังหรือเขาปังไม่ปังเวลานี้ไม่เป็นไร เราวางแผนระยะยาว ก็คือปีหน้าปีฮื้ออีก สองสาม ปีในการน้องเขาจะเรียนรู้ประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับสร้างตนสร้างตัวตนสร้างโปรไฟล์ของตัวเองครับแล้ววันใดวันหนึ่งเขาอาจจะมีเพลงดังเป็นของตัวเองนะครับหรือสามารถรับงานได้แล้ว หรือเนี่ยวันหน้านี่อาจทางค่ายอาจจะเฮ็ดเพลงให้เร็วๆนี้นี่เพิ่นอาจจะมีชื่อเสียงมันว่าจะสมมุติเนาะ
อืมอืม
แล้วก็สามารถรับงานได้ก็ในนามค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็แยกระหว่างอุ๋งอิง อันนี้ต้องเข้าใจว่าอุ๋งอิงพอโจพูดมาเท่าไหร่สร้างไว้กับวงนะครับ ให้นั่งประจำวงนะครับทำหน้าที่ดูแลประจำของวงอยู่แล้วสาวน้อยเพชรแพงนะครับ พี่อุ๋งอิงนะครับ ซึ่งน้องโซเฟียก็มีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลอันนี้ เอฟ ซี นะครับ ห้ามดราม่าใส่กัน คนละอย่างคนละประเภท
อืม
นะครับ ฝากไว้นำนะครับ ของน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ฉายาปูตั้งให้สาวน้อยร้อยล้านบ่โอ
สาวน้อยร้อยล้าน้
นั่นน่ะแม่นสิถึงบ่ถึงมันก็เป็นฉายาพี่น้อง
อ่า
ฤกษ์งามยามดีมื้อนี้วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้อง น้องโซเฟียอ่าหลังจากที่ได้ไปรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลาย ๆ ครั้งและกระแสตอบรับดีมาก แล้วล่าสุดนะครับพี่น้องโซเฟียก็ได้เปลี่ยนไปใส่นามสกุลโซเฟียเพชรบ้านแพงแล้วเรียบร้อยแล้ว โดยเซ็นสัญญากับทางบอสโจยมนินทร์อ่าบอสโจบอกว่าเซ็นสัญญาหลายปีประมาณว่าสัญญาระยะยาวอืมแล้วน้องโซเฟียเนี่ยก็จะไม่ได้ขึ้นประจำกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่โซเฟียเนี่ยจะอยู่ในค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับผม เป็นศิลปินอิสระ เป็นศิลปินที่สามารถรับงานทั่วไป รับเชิญได้แล้วก็รับงานละคร อ่าถ่ายโฆษณาบ่ว่าสิเป็นไปประกวดนางงามจังซี่ก็ได้ในอนาคตเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าเนื่องด้วยว่าน้องโซเฟียนี่ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ยังเรียนอยู่ ซึ่งบอสโจบอกว่าอยากให้น้องเนี่ยใส่เวลาว่างหลังจากการเรียนเนี่ยนอกจากอ่าที่มีเวลาไปเรียนแล้วก็เวลาว่างหลังจากนั้นก็อยากจะให้น้องใช้เวลาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ก็คือให้น้องเซ็นสัญญากับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเลยแล้วก็มีผลงานเพลงออกมาให้ฟังแน่นอนเร็วๆนี้ครับพี่น้องครับอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปูสนชัย ปูสนชัยก็ได้มอบวัตถุมงคล เป็นอ่าเขาเอ่นว่าเป็นเงินแลกเงินเหมือนเป็นทองคำขาวเนี่ยมอบให้น้องโซเฟียให้น้องเอาไปใส่กรอบอ่าแล้วก็พูดว่าโซเฟียเนี่ยเป็นต้นกล้าที่ดีเลยที่อ่าที่น่าจะนำมาปลูกอ่ะเพราะว่าอย่างน้องโซเฟียเนี่ยน้องโซเฟียเป็นคนที่มีความสามารถเสียงดีมีความสามารถมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองแล้วก็อ่ามีบุคลิกที่น่ารักอืมเด็กน้อยอายุแค่นี้แหมร้องเพลงได้แบบว่าตรงเป๊ะละกะร้องเพลงเสียงดีค่ะลูกเอื้อลูกข้อกันอู้ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีแต่ว่าอนาคตเสือโหลดว่าทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยทั้งบอโจเนี่ยจะเอาน้องโซเฟียไปฝึกฝนไปเจียระไนได้ออกมาเป็นเพชรเม็ดงามแน่นอนเสือในการปั้นของบอโจยมนินเลยเพราะว่าหลังจากที่เราเห็นบอโจปั้นน้องอุ๋งอิ๋งออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหคือดังในชั่วข้ามคืนครับพี่น้องอืมแล้วบอโจยมนินก็บอกว่าบออยากให้แฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยดราม่าที่ว่ารับน้องโซเฟียเข้ามาเข้าใจแหละว่าแฟนคลับบางกลุ่มรักอุ๋งอิ๋งสนับสนุนอุ๋งอิ๋งก็อยากให้น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นดาวที่ว่าดาวที่แบบจรัสฟ้าจริงๆไหมแต่ว่าพี่น้องครับดาวก็คือดาวอุ๋งอิ๋งเป็นดาวประดับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วอยู่ประจำกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าดาวเทิงท้องฟ้าสามารถมีได้หลายดวงอ่าแล้วก็อยากให้พี่น้องนะครับผมเข้าใจบอโจยมนินอย่างหนึ่งว่าบอโจยมนินเพิ่นเป็นหัวหน้าวงเพิ่นเป็นหัวหน้าองค์กรเพิ่นกะเขาเอิ่นว่าเพิ่นกะจะนำพาองค์กรเนี่ยให้เจริญเติบโตได้ก็คือไม่ได้ผลักดันแค่คนเดียวคำว่าองค์กรคือคนหมู่มากต้องผลักดันขึ้นไปด้วยกันให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนั่นคือองค์กรนั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องอ่าแล้วผมเชื่อว่ามือหนึ่งนะน้องโซเฟียนี่จะต้องเป็นดาวอีกดวงหนึ่งที่ประดับวงการหมอลำวงการเพลงไทยแน่นอนครับเห็นถึงความสามารถเลยผมเห็นน้องโซเฟียไปรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เห็นไปออกรายการทีวีมือนั่นแล้วก็ที่มีอุ๋งอิงไปเซอร์ไพรส์นี่คือผมยังมีความผมยังชื่นชอบเลยในความสามารถของน้องอ่ารู้สึกว่าน้องโซเฟียเนี่ยมีความสามารถที่น่าสนับสนุนและบอโจคงจะเล็งเห็นความสามารถตรงนี้แหละ ที่ว่ารับน้องโซเฟียเขามา อยู่ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเนาะแล้วปูสนชัยครับได้ให้ฉายาน้องโซเฟียว่าสาวน้อยร้อยล้าน อ่าอันนี้กะบอโจบอกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตจะถึงร้อยล้านบ่ถึงร้อยล้านอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่เชื่อว่าถึงแน่นอนผมก็เชื่อว่าถึงอ่า เพราะสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้เป็นองค์กรที่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีทั้ง วงหมอลำหมู่วงใหญ่ อันดับต้นๆของประเทศแล้วกะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ยังมีรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกสองหน่วยในตอนนี้และอนาคตผมเชื่อว่าต้องมีอีกแน่นอนแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังมีค่ายเพลงเป็นของตัวเองก็คือค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเปี้ยงปังทุกเพลง แล้วล่าสุดน้องเขาเห็นบอสโจยมนินน่ะมีความสามารถในการแต่งเพลงเอาเพลงน้ำตาอีหลาน้อยที่แต่งให้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงตอนนี้นะติด top chart อันดับหนึ่งของค่ายวิทยุนะระดับประเทศเลยนะพี่น้องนี่ก็คือเป็นปลายปากกาของบอสโจยมนินนะเบิ้งนะความสามารถของผู้บริหารคนนี้ไม่ใช่แค่การบริหารงานแล้วนะเป็นการแบบแต่งเพลงก็ได้อีกเป็นศิลปินเป็นทั้งศิลปินเป็นทั้งคู่เพลงเป็นทั้งนักแต่งเพลงเป็นทั้งผู้บริหารแล้วก็เป็นทั้งยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยช่อง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้พี่น้องครับถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศเลยที่มีคนรับชมมากที่สุด ติดหนึ่งในมาแรงกับหลายคลิปพี่น้องเอ้ยเดือนหนึ่งนี่ติดหลายคลิปเลยครับอ่าเท่ากับมารอจับตากันเนาะพี่น้องเนาะว่าทิศทางของสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลหน้า จะเป็นจังใดบอสโจยมนินทร์ จะสร้างเซอร์ไพรส์สร้างปรากฏการณ์อีหยังใหม่ให้เราได้รับชมอีกเชื่อว่าฤดูกาลหน้าจะต้องปังกว่านี้แน่นอนครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและบอสโจยมนินทร์ก็ขอฝากนิดนึงว่าอย่าดราม่าเนาะพี่น้องเนาะไม่อยากให้ดราม่าเลยไม่อยากให้เอามาเปรียบเทียบกับอุ๋งอิงหรือไม่อยากให้ ให้มองว่าสิเอามาเขาเอิ่นว่า อ่ะเฮ็ดกระแสให้น้องอุ๋งอิงตกจังสิบ่แม่นน้องอุ๋งอิงก็เป็นดาวอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะอุ๋งอิงอะบ่ได้บ่ได้มีหยังบ่ได้คิดหยังอุ๋งอิงยินดีด้วยซ้ำนะที่น้องโซเฟียเนี่ยได้มาเซ็นสัญญากันในค่ายเพราะว่า น้องอุ๋งอิงก็คือมีความหักความแพงกับน้องโซเฟียแหมครับอ่าแล้วโซเฟียกับมีอุ๋งอิงเป็นไอดอลเนี่ยมันเป็นภาพที่น่ารักมากที่เด็กน้อยรุ่นใหม่ เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีใจรักในด้านการร้องเพลงที่จะสืบสานอ่าหมออ่าเขาเอ่นว่าวัฒนธรรมเนี่ยประเภทนี้อีสานเนี่ยหมอร้องหมอลำเนี่ยให้สืบต่อไปได้เรื่อยๆอีกร้อยปีพันปีให้อยู่คู่กับประเทศไทยไปได้อีก ชั่วลูกชั่วหลานครับพี่น้องนี่คือเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนนี่คือสิ่งที่เขาเอ่นว่าเข้ากับประทับใจว่าการที่เราเห็นเด็กน้อยรุ่นใหม่ เด็กน้อยรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ ที่ว่าบ่อายในการเป็นหมอลำถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะการเต้นกินล่ำกินพ่อแม่ก็จะบ่สนับสนุน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ศิลปินในเมืองไทยเนี่ยหลาย ๆ คนเลยที่ประสบความสำเร็จจากการเป็นหมอลำที่ประสบประสบความสำเร็จจากการเป็นนักร้องอ่าเนี่ยสังคมเปิดกว้างแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว เราควรจะโฟกัสที่ผลงานแล้วก็ให้โอกาสน้องๆที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ ที่รักในการอยากจะเป็นศิลปิน อยากจะเป็นหมอลำนี่ อยากจะสนับสนุนเด็กน้อยยุคนี้ล่ะพี่น้องครับ อนาคตหมอลำไทย สดใสแน่นอนครับพี่น้องครับ